แซ่บๆเด้อครับพี่น้องแซ่บๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี ตุ๊กตุ๊ก channel นะครับ วันนี้ผมพามากินสุกี้บ้านๆนะครับผมสุกี้บ้านๆแซ่บๆนะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อสดแล้วนะครับนี่ นะ ก็จะมีน้ำจิ้ม <coughs> สุดเด็ดอยู่ อืม อร่อย นี่นะ เมนูก็จะมีบ้านๆมาแล้ว ตามด้วยน้ำชาผมอีกเหมือนเดิมนะ แซ่บๆครับพี่น้องมากินสุกี้กับผมนะครับตุ๊กตุ๊ก channel มากินแซ่บๆด้วยกันเด้ออันนี้ วุ้นเส้นก็มีนะ หมูก็มีนะครับเนื้อก็มีผักก็มีข้าวโพดก็มีครับเนี่ยกะหล่ำอะไรครบชุดนะครับ มาแบบ สไตล์บ้านๆแบบ ธรรมชาติธรรมชาติอีกแล้วเนาะอืม ใครหิวรีบมานะครับนี่ กินด้วยกันเด้อ มาลองกินผักให้ดูกันนะเนี่ย กินแบบง่ายๆบ้านๆนะเนี่ย อืม แซ่บนะครับพี่น้อง หม้อกำลังเดือดนะครับยังไงก็ มาทานด้วยกันนะครับโอเคนะครับคลิปนี้พามากินสุกี้สวัสดีครับ